ขอบอกกฎเกณฑ์นิดนึงในเรื่องการมาขอให้เราไปทำบ้านให้ ก็จะเป็นลักษณะว่า หนึ่งต้องมีที่ดินนะครับหนึ่งต้องมีที่ดินของญาติหรือของใครหรือของคนใจบุญหรือของหน่วยงานรัฐอะไรก็ได้นะครับจะเป็น ชายเขาชายสระน้ำหรือว่าชายชายวัด อะไรก็ได้นะครับที่เขาอนุญาตให้อยู่อย่างถูกต้องนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราไปทำเราจะไม่ได้โดนจับข้อหาบุกรุกไปด้วย ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าหน่วยงานราชการเช่นโรงเรียนหรือคุณครูไปเยี่ยมเด็กนักเรียนเจอเด็กนักเรียนยากจนติดต่อมาจะง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ราชการเหมือนกันนะครับก็อย่างตัวอย่างที่โรงเรียนที่จังหวัดชุมพรที่เราไปทำอำเภอปะทิวนะครับนักเรียนยากจนห้าคนอยู่กับยาย หนึ่งคน หลานห้าคน แล้วก็ไปเรียนหนังสือ ตอนเย็นกลับมาก็หาของเก่านะครับ หาของเก่าแล้วก็ คือผมมองในรูปมันเหมือนน้ำลายมันมันขาวๆแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นเส้นอะไรที่มันสะท้อนแสงก็เลยต้องใส่หมวกปิด เพราะว่าไม่งั้นหัวมันจะแววอย่างเงี้ยครับ ก็เลยปกปิด ความต่ำต้อย <laughs> คุณฟื้นเกื้อกูลเข้าร่วมแล้วคุณอำนาจเข้าร่วมแล้วเราก็ อธิบายกันไปเรื่อยๆนะ คุณยุพินทองลอยเข้าร่วมแล้วคุณรัตดาเข้าร่วมแล้ว อ่าเราก็อธิบายกันไปเรื่อยๆหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าจะขอบ้านคนยากจนจะไปมีที่ได้ยังไง อ่า คนยากจนจะไปมีที่ได้ยังไงคนยากจนเขาก็มีวิธีหาที่ในแบบฉบับของเขาครับ อย่างสุพรรณบุรีนี่ทางรถไฟนี่ยึดหมดแล้ว เป็นเป็นที่ดินของการรถไฟตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับท่านทรงบุกเบิกพระองค์ทรงมาบุกเบิกทำทางรถไฟ แล้วก็ตรงที่ดินตรงสถานีรถไฟอ่ะจะเยอะ ก็คนหาเช้ากินค่ำก็ไปจับจองกันหมดแล้ว อินทผลัมนครนายกเข้าร่วมแล้วคุณเจริญทรายหมอเข้าร่วมแล้วจามรจรมาว่าจะไปขอร่วมอยู่กับเขาด้วยก็ไม่ทัน คุณอเนกสมพรเข้าร่วมแล้ว แต่ว่าถ้าไปแทรกๆก็ได้นิดๆ แล้วก็คูเมืองก็ตอนนี้ คูเมืองเดิมทีสมัยผมมาอยู่สุพรรณใหม่ๆน่ากลัวมากที่ที่คูเมืองโบราณ ตอนเย็นๆตอนเย็นๆขี่รถไปตกปลาในคูเมืองป่าชุมเพราะว่าคนกลัวผีกัน เราก็กลัวผีด้วยแหละเราก็กลัวผีด้วย แต่ แต่นิสัยคนบาปไงยังไงก็ต้องไป แล้วพอนานเข้านานเข้าคนที่เขาหาของเก่าเขาออกมาอยู่ต่อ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 กันไปจนกระทั่งเจริญ มองไปมองไปทางไหนเหมือนศูนย์อพยพตอนสมัยศูนย์อพยพเขาอีด่างที่ตอนเขมรแตกใหม่ๆยายพรก็ร่วมแล้ว เราก็ขับรถไปดูทุกวันทุกวันเพราะว่าไปตกปลา ก็ได้มีโอกาสทักทายปลาใสกันแล้วเราก็วางแผนในใจว่าบ้านนี้ต้องทำให้บ้านนี้ต้องทำให้แต่ไม่ได้บอกให้เขารู้ นุยรักครอบครัว เขาร่วมแล้วดีครับรักครอบครัวผมก็รักครอบครัวครับ เพราะฉะนั้นใครจะมาชวนไปทางซ้ายหรือไปทางขวาไม่ไปเพราะว่ารักครอบครัวเหมือนกันครับ ตอนนี้คนดูสามแสนครับ แสนแรกมาดูเพราะว่าแสนสงสารผู้จัด อ่า ปากไม่ดีเหลือสองแสนเลย เราก็เราก็ไปตกปลาแล้วก็ไปเจอคนยากจนอยู่บางคนน่าสงสารมากเพราะว่ามีลูกเล็กๆแล้วฝนมันตกไงฝนมันตกแล้วนอนกันแบบ นอนบนบนถุงขยะที่เขาหามาของเก่าที่เขาหามาแล้วฝนมันตก ทำอะไรก็ไม่ได้นอนฝนก็ตกก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำลูก พ่อเขาร่วมแล้วพ่อสวัสดีครับ ดีดีดีเขาร่วมแล้วยายน้อยเขาร่วมแล้วครับขอบคุณครับพอฝนมันตกแล้วมันไปทำอะไรไม่ได้ไงนอนก็นอนไม่ได้เพราะพื้นมันเปียก นอนไม่ได้ก็เลยทำลูกลูกก็ออกมาตึ๊ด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  หกปีล่อไปห้าคน เป็นแถวเลย มีทุกบ้าน แล้วก็แปลก อาชีพหาของเก่าฐานะยากจนแต่มีผัวมีเมียกันทุกคน ไอ้คนรวยๆมีเงินเป็นล้านซะอีกหาหาลูกหาเมียหาผัวกันไม่ได้ คุณป๊อปป๊อปเขาร่วมแล้วสวัสดีครับนี่มาจากช่องสีฟ้าแฮปปี้หงแดงเขาร่วมแล้วผมก็หงแดงครับ คุณวันนีสง่าโชคกุลเขาร่วมแล้วหนูโสดหนูโสดโอ้หนูโสดเขาร่วมแล้วครับผมก็โสด ผมก็โสดครับตอนนี้โสดเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอลงจากไลฟ์สดไม่โสด คุณอ้น เดี๋ยวนะอ้นวัดหรือ อนวัดหรืออะไรเนี่ยถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับรักนะมุก เขาร่วมแล้วขอบคุณครับคุณบรรจรงค์เขาร่วมแล้วขอบคุณนะครับ คราวนี้พอเราไปเห็นคนยากจนเยอะๆเข้าเราก็รู้สึกสงสารเราก็เมียงเมียงไปจะทำบ้านให้ทับเพิงมาเงี้ยให้ บางแอนยาเส้นโคกเมาเขาร่วมแล้ว เงินปอนเงินปอนเขาร่วมแล้วสิงหารูปสะอาดเขาร่วมแล้วแต่ก็ไม่มีโอกาสไปทำให้สักที เพราะว่าหาช่องว่างของกฎหมายไม่เจอ กรมศิลป์เขียนป้ายติดเลยห้ามบุกรุกแผ้วถางห้ามขุดเจาะหรืออะไรทั้งนั้น ก็เลยทำบ้านให้คนยากจนไม่ได้ แล้วก็เราเราไปแล้วก็รู้จักเด็กแล้วก็เอาขนมอะไรไปแจกอย่างเงี้ยนะครับเด็กก็รู้จักเราแล้วอยู่ๆวันหนึ่ง เป็นวันที่ ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ ตื่นเช้ามา แหกอุจจาระหูอุจจาระตาขึ้นมาเปิดร้าน แล้วมีเด็ก ตัวน้อยๆวิ่งมาคุณตา คุณตา บ้านหนูพังหมดเลยเมื่อคืนฝนตกหนัก เราว่า เราก็ว่าใครเป็นตาใครวะ เราไปเป็นตาเด็กคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่สีเข้าร่วมแล้วขอบคุณนะครับที่เข้าร่วมติดตามรับชม ก็ เด็กคนนี้ก็มากอดขาตา ทำบ้านนี้หนูหลังที่ ไปซื้อก็ได้เขาขายตรงหน้าหน้าบ้าน บ้านรวยยิ่ง ถามว่า หลังเท่าไหร่ แล้วก็หลับตานึกอ๋อบ้านรวยยิ่งเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท แม่ของเด็กก็บอกว่าจะบ้าเลยจะให้ตาไปซื้อบ้านให้หลังนึงเป็นล้าน อร่อยแฮง Channel อ่าสวัสดีครับอร่อยแฮง Channel ผมก็อร่อยแฮงเหมือนกันครับ แต่ว่าต้องกินดึกๆ คราวนี้ก็เลยคุยกันกับแม่ของเด็กแม่ของเด็กก็บอกว่าบ้านที่ลุงเคยผ่านไปอ่ะแล้วก็เอาข้าวสารเอาอะไรไปให้อ่ะบ้านหลังนั้นอ๋อจำได้แล้ว คือบอกว่าจำได้แล้วก็บอกว่ากลับไปก่อนเดี๋ยวจะไปดูก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะ ซื้ออะไรไปให้นิดๆหน่อยๆ คือคือบอกเพื่อให้ออกจากร้านไปก่อนเพราะว่าลูกค้าเริ่มเข้าร้านแล้วก็สงสัยว่าสองคนนี้ไปเปียกน้ำที่ไหนมา คือฝนตกเขาไม่ได้นอนกันเลยทั้งคืนสองคนแม่ลูก คราวนี้เราก็ เขียนรายงานถึง ศรีภรรยา กราบเรียน ศรีภรรยาที่เคารพอย่างสูง คุณหนูก็ร่วมแล้ว พร้อมแนบรูปถ่ายสองคนแม่ลูกนั้นให้ดูชื่อตอนบ่ายคุณนายก็เซ็นอนุมัติ พร้อมให้เงินไปยี่สิบบาท เราก็ไปเลย ไปถึงโอ้โหนี่บ้านเลยเนี่ย คือเขาเอาไม้ไผ่เขาเอาไม้ไผ่มาพาดกับรั้วบ้านของคนรวยอ่ะ ซึ่งบ้านของคนรวยก็อยู่ฝั่งโน้นแล้วก็คูเมืองมันก็อยู่ตรงนี้เขาเอาไม้ไผ่พาดแล้วเขาก็เอาป้าย ป้ายผ้าไวนิวอ่ะมุงหลังคา น้ำฝนเขาล่วงแล้วเขาร่วมแล้วคุณบุญมั่นเขาร่วมแล้วแล้วพอน้ำขังมากมากมากๆมันเป็นแอ่งกระทะแล้วมันก็ถล่มบุ้มลงมาเปียกกันหมด เราก็เลยเราก็เลย มีมีความคิดว่าจะทำบ้านให้แต่กลัวคุก เพราะว่าป้ายของกรมศิลป์เขียนไว้ทั่วเลยชุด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  ข้อแรก ห้ามแผ้วถาง เราไม่ถางเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแหวก เดี๋ยวเราแหวกดงสับเสือปลูกเลย ข้อสองห้ามขุดห้ามเจาะ เราไม่ขุดเราไม่เจาะเดี๋ยวเราเราทำบ้านน็อกดาวน์ไปวางเฉยๆเลย สวัสดีครับน้องอั๋นสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับมาใกล้ๆเซียนพระเลยเซียนพระก็มาแล้ว ผมก็เซียนพระครับส่วนใหญ่ประมูลพระเก๊เอาเงินมาช่วยคนยากคนจน พระแท้ประมูลไม่มีคนเอาเลย พอบอกว่าแท้พอบอกว่าเก๊ร้อยเปอร์เซ็นต์แย่งกันนุ่มนับนุ่มนับ คราวนี้ คราวนี้เราก็ไปสำรวจ ข้อกฎหมาย คือพูดง่ายๆว่าเอาขาแหย่คุกเข้าไปข้างหนึ่ง เพื่อจะช่วยเพื่อจะช่วยสองคนแม่ลูกนี้ แล้วมันบังเอิญบังเอิญอะไรขนาดนั้น โควิดระบาด ก็ตั้งโรงพยาบาลสนามกันทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีเลย เราก็รู้แล้วอ่าเราเคยเป็นอาสารักษาดินแดนเราก็รู้แล้วว่าพวกอสกับปลัดอำเภอต้องไปอยู่ที่ศูนย์ที่ศูนย์พักพิงผู้ป่วยโควิด เราก็ ตีสนิทด้วยการเอาของไปบริจาคให้กับศูนย์ศูนย์พักพิงผู้ป่วยโควิดก่อนเพื่อตีสนิทกับปลัดอำเภอแล้วก็ป้องกันจังหวัดแล้วก็ผู้ว่า เพื่อ เพื่อให้มีที่พักพิงสักหน่อยเวลาโดนจับข้อหาบุกรุก พอไปบริจาคฝั่งนู้นเสร็จเราก็อืม ลองลองทำบ้านคนยากจนดูสักหลังแต่ก็ยังกลัวกลัวคุกอยู่ กลัวโดนขังรวม ก็เลยบอกกับน้องว่าหนูเวลาหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้ากรมศิลป์น่ะเข้ามาเขาจะพาลูกน้องมาตัดหญ้าแล้วก็มาเดินตรวจอะไรเนี่ยหนูบอกว่าขอขอทำบ้านสักหลังได้ไหมหลังน้อยๆมีคุณตาใจดีจะมาทำให้ หลังไม่ใหญ่ หลังเล็กๆ แค่พออยู่ ไอ้เจ้าน้องคนนั้นฉลาดมากชื่อน้องลูกหมี ไปพูดตามที่เราสอนทุกอย่างเลย พอหัวหน้ากรมศิลป์มาพาลูกน้องมาตัดหญ้าที่ตรงข้างๆบ้านของน้องลูกหมีปุ๊บน้องลูกหมีวิ่งไปเลยว้าว หัวหน้าขาบ้านหนูพังหมดแล้ว พายุใจร้าย เทวดาใจดำ ทำบ้านหนูพัง แต่จะมีคนใจดีมาทำให้หนู เคลียร์ร้านตกปลา แต่ก็กลัวคุก ก็เลย น้องลูกหมีก็ใช้ความน่ารักของตัวเองอ้อนหัวหน้าหัวหน้าก็บอกว่าเอ่อทำได้แต่ว่า อ่าถ้าให้รื้อถอนต้องรื้อถอนออก น้องลูกหมีกับแม่ก็มาอย่างไวเลยบู๊ มาถึงที่ร้านลืมอดีตแล้วถามว่าทำไมท่อดังขนาดนี้ น้องลูกหมีบอกว่าหนูรีบ หนูกลัวตาจะเปลี่ยนใจก้อน หนูเลยให้แม่บิดเต็มเหนียวเลย ท่อเลยล่นอยู่นู่นวัดพระรูป สุดท้ายแล้วต้องซ่อมท่อมอเตอร์ไซค์ก่อนถึงจะกลับไป ที่พำนักได้ เราก็เลย สงะแสงะไปทำกระต๊อบให้น้องลูกหมีกับแม่ ทำไปเสียวสันหลังไป พี่ครับหาแฟนให้ผมหน่อยครับ รอสามสองเอาน้องลูกหมีไหม สุมาเกยะเขาร่วมแล้ว เจ๊แป๋วเขาร่วมแล้วขอบคุณครับ คราวนี้ก็ เราก็ไม่เคยทำบ้านเนาะ เราก็ไปทำไปทำทีวัดวัดวัดซื้อตลับเมตรร้านทุกอย่างยี่สิบไปอันหนึ่ง วัดไปวัดมาได้สามวาแปดศอก ก็ ไปซื้อเหล็ก กับซื้อสังกะสีก็ไปทำ ข้างนู้นสั้น ข้างนี้ยาว ข้างนั้นเอียง หลังคารั่ว ทำเสร็จแล้วไปแก้ไขอีกสี่รอบ แต่ยังมีคนชมว่าสวย เจเล็กเข้าร่วมแล้ว คราวนี้พอได้คนแล้วคนที่สองก็จะตามมา เฮียขา ป้าอยู่คนเดียว บ้านป้าจะพังทับหัววันไหนไม่รู้ คุณรณชนเอ้ยคุณรณชัยแฝงกายเขาร่วมแล้วครับ ไอ้เจ้าลูกหมีมันก็ฉลาด มันก็มากอดขาเราตาตาตา ทำบ้านให้ป้าแก้วด้วยสิบ้านป้าแก้วนั่นสงสารนะ แล้วก็กึ่งลากกึ่งจูงให้เราไปดูบ้านป้าแก้ว เราก็ถามว่าป้าแก้วทำอาชีพอะไร ป้าแก้วก็ชี้ให้ดู ที่รถ ชี้ให้ดูที่รถไฟฟ้าคันหนึ่ง คือรถคันนี้ล่ามไว้ด้วยสายไฟฟ้า กำลังว่าจะลองเข็นดูป้าแก้วบอกว่า คุณคุณระวังล้อหลุด แม่สีเขาร่วมแล้วคุณทตพรเขาร่วมแล้วขอบคุณครับ แม่ใหญ่เขาร่วมแล้วอิสระชนเขาร่วมแล้ว คราวนี้เราก็ลองไปโยกรถป้าแก้วดู มันเหมือนนางละเวงรู้จักนางละเวงไหมนางละเวง มันจะอยู่เงี้ย พอโยกแล้วมันเวลาเข็นแล้วมันจะอยู่เงี้ยเขาเรียกนางละเวง เราก็คิดว่าอืม เดี๋ยวถ้าซื้อรถให้นี่พอจะซื้อได้เพราะว่าไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดกฎหมายกรมศิลป์ ส่วนบ้านคงไม่ทำแล้วเพราะว่าทำหลังของน้องหมีเอาขาแหย่เข้าไปเอาขาแหย่คุกเข้าไปข้างนะ คุณสอสมชาย สอชายเขาฟาร์มเขาร่วมแล้วขอบคุณครับ แต่พอไปเจอบ้านป้าแก้ว นึกในใจว่านี่โทษทั้งกะละมังถังแตก นี่บ้านคนเหรอเนี่ย มีรูอยู่แค่นี้ กั้นด้วยผ้าม่านเก่าๆ อ๋อต้องต้องเรียกว่าอดีตผ้าม่านอดีตผ้าม่าน พอ จะเอามือผลักผ้าม่าน เสาประตูหัก พอเดินไปจะไปเปิดไฟดูข้างใน ไม้ที่ค้ำอยู่หล่นลงมาเฉียดหัวไปนิดเดียว พิสุออนไลน์เข้าร่วมแล้วหมดใจก็ไป อยู่ดีเออจริงใช่ครับใช่ คำปนละเวทเข้าร่วมแล้วตีรันเข้าร่วมแล้วขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกัน เรากำลังคุยเรื่องบ้านป้าแก้วอยู่ โค้ชโค้ชเค้กคิดเปลี่ยนชีวิตเข้าร่วมแล้วขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ก็ไปเจอสภาพบ้านป้าแก้วแล้ว รู้สึกว่า เราฐานะดีกว่า ทั้งที่เราก็จน คิดในใจว่ากูจะเอาเงินที่ไหนมาทำบ้านให้ป้าแก้ววะเนี่ย เห็นความน่าสงสารแล้วลืมเรื่องคุกสนิทเลย คือตอนนั้นหน้ามืดตามัวแล้วคุกก็คุกก็จะทำบ้านให้ป้าแก้วให้ได้ ก็หันไปบอกกับป้าแก้วว่า อืมป้าแก้ว ป้าแก้วบอกกับหัวหน้ากรมศิลป์ได้ไหมว่าขออนุญาตทำบ้าน สักหลัง หลังไม่ใหญ่ หลังเล็กๆ เป็นบ้านน็อกดาวน์ เอาแค่พอซุกหัวนอน ป้าแก้วน้ำตาไหลเลยวันนั้น ดอนคิงไงจะใครล่ะเออนั่นน่ะสิ ป้าแก้วก็บอกว่าเดี๋ยวหัวหน้า ไปรษณีย์มาเอ้ยไม่ใช่ หัวหน้ากรมศิลป์มาเดี๋ยวจะจะลองคุย แต่วันดีคืนดีหัวหน้ากรมศิลป์ก็พาลูกน้องมาถางป่า ที่คูเมืองอีก ป้าแก้วกับเจ้าลูกหมีก็ไปนั่งพับเพียบไหว้เลย ขออนุญาตสร้างบ้านสักหลังเถอะเอาหลังไม่ใหญ่ เอาหลังเล็กๆ แค่พอนอนดิ้นตายได้ พอ พอเจ้าพอหัวหน้า หัวหน้าสถานีเอ้ยไม่ใช่หัวหน้าอะไรนะหัวหน้าการรถไฟไม่ใช่ หัวหน้าอะไรนะเมื่อกี้พูดอยู่แบบแบบ หัวหน้ากรมศิลป์ คุณเอกสิทธิ์ฝันชุมเข้าร่วมแล้วขอบคุณครับ อนุญาตปุ๊บก็มาบอกเรา เราก็มาบอกเมีย เมียก็บอกว่าพี่มีตังค์พี่ก็ไปทำสิ ว้าวุ่นเลยทีนี้ คนดูสามแสนคน แสนแรก แสนทรหด ยางยางสวยอยู่เด้อค่ะสาววังหลวงฮ่า แฟนผมก็สวยอยู่ครับ ก็คราวนี้ก็ เมียบอกไม่มีเงิน เงินไม่มี ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เรือนมยุราก็ร่วมแล้ว แต่แฟนลืมผม นี่สิผมทนไม่ได้ แฟนอยู่ไหน หันหน้ามาฟังอีกครั้ง เมียก็บอก ไม่รู้ไม่รู้ทุกกูไม่รู้ไม่รู้ คราวนี้เราจะไม่รู้จะทำยังไงขอบคุณคุณน้ำเหนือ น้ำเหนือน้ำเหนือคุณสมยาคุณเรือนมยุราเข้าร่วมแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆท่านที่เข้าร่วมติดตามรับชมกันนะครับ ก็ เมียบอกไม่มีตังค์ ส่วนเราก็ตังไม่มี ก็เลยเอาไงดีวะเนี่ย เงินไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ แต่แฟนลืมผมนี่สิผมทนไม่ได้ แฟนอยู่ไหนหันหน้ามาฟังอีกครั้ง แฟนแฟนเพลง เมตตาจามรอีกคน นักร้องคนจนขอร้องแฟนมองอีกครั้ง หากยังเมตตาแฟนจ้าจะขอสตังค์ หนี้สินรุงรังไม่ดังคงไปเลี้ยงควาย ก็ไม่รู้จะทำไง หันไปหันมาหันซ้ายหันขวา ไปเจอไปเจอเหรียญในหลวงรอเก้าอยู่เหรียญหนึ่ง เหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้ ซึ่งได้รับพระราชทานมาจาก สมเด็จย่า สมัยตอนอยู่ชายแดนจังหวัดตาก ไม่ ไม่ได้รับจากมือพระองค์ท่าน โดยตรงแต่ว่าท่านฝากไว้กับตำรวจตชดให้ฝากให้อสด้วยเพราะว่าเราอยู่อสเราเป็นสมเด็จย่าท่านนั่งฮอไปลงที่ค่ายตชดอสอยู่อีกลงมาอีกเนินหนึ่ง คุณมนูนเข้าร่วมแล้วคุณสมหมายเข้าร่วมแล้วเราก็เราก็เลยไม่ได้รับจากมือพระองค์ท่านแต่ว่าตชดรับจากมือพระองค์ท่านแล้วก็เอามามอบให้เราต่อๆในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เห็นเหรียญนี้ปุ๊บก็นึกอธิษฐานกับในหลวงรอเก้านะครับแล้วก็ระลึกถึงพระคุณของสมเด็จย่า